นี่ มาทำวิดีโอซ่อม เรื่องของแกงเผ็ดเป็ดย่างก่อนอื่นเลยติดเตา ใส่กะทิลงไปนะครับ อ่าส่วนประกอบกันนะครับ อ่า แล้วนี่ก็เนื้อเป็ดนะครับ เนื้อเป็ดที่แกะแล้วนะครับของ เอ็ม เค นะครับโครงมาแล้วก็มาเลาะนะครับ อ่าแล้วก็พริกนะครับ อ่ะ หลังจากนั้นพอกะทิเริ่มเดือดนะครับ เราก็ใส่พริกแกงลงไป
ใส่ประมาณ
ก็ปริมาณก็ตามใจชอบนะครับ แล้วเราก็ยีให้มันเข้ากันนะครับ คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ อ่าพอเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เราก็ใส่เป็ดลงไป โอเคครับพอเนื้อเป็ด เริ่มเข้ากันนะครับเราก็ปรุงรสนะครับด้วย น้ำปลาแท้นะครับ หอยนางรม กับ น้ำตาลปี๊บนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ รสชาติใครรสชาติมันนะครับเราเราใส่แล้วเราก็ปรุงนะครับ โอเคครับหลังจากนั้นก็ชิมรสเอานะครับ อ่ะถ้ารู้สึกว่าน้ำมันน้อยไปนะครับก็เติมน้ำลงไปนะครับ ให้พอมันรู้สึกว่าเวลาเราใส่ผักแล้วน้ำมันท่วมผักนะครับโอเคครับหลังจากนั้นพอเริ่มเดือดเราก็ใส่ใบมะดันลงไปนะครับถ้าหาไม่ได้ก็ใบชะมวงนะ อ่าหลังจากนั้นนะครับใส่มะเขือ
มะเขือเปราะมะเขือพวง
มะเขือเปราะมะเขือพวงอ่าตามด้วย
ตามด้วยมะเขือเทศ
มะเขือเทศ ค่ะแล้วก็
แล้วก็ใส่
คลุกเคล้า
ใส่มะเขือให้สุกก่อน
อ่าผัดมะเขือให้สุกนะครับหลังจากนั้นนะครับใส่พริกหั่นนะครับกับใบมะกรูดโอเค
พริกกับใบ นี่มะกรูด
เพื่อเพิ่มสีสันนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ
ใส่ใบโหระพา
ใบโหระพาเด็ดนะครับลาไฟนะครับแล้วก็ใส่ใบโหระพาให้มันจมน้ำนะครับไม่งั้นเดี๋ยวใบมันดำโอเคครับเรียบร้อยนะครับแกงเผ็ดเป็ดย่างนะครับ
ปิดไฟใส่ใบโหระ
เพื่อนๆที่สนใจ พริกแกงนะครับก็ติดต่อมาได้ทำง่ายๆนะครับทานได้ในบ้านนะครับ ปริมาณที่ใส่วันนี้ก็ทานได้ประมาณสักห้าหกคนนะครับโอเคครับเสร็จเรียบร้อยแกงเผ็ดเป็ดย่างนะครับ ทำทานได้ในบ้านนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้า ฝากกดติดตามพวกเราใน Channel YouTube สมสมัยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจสมสมัยด้วยนะครับขอบคุณนะครับ